มาดูเรื่องของแรงงานกันบ้างคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นความคาดหวังของชาวจังหวัดจันทบุรีเลยก็ได้นะคะเพราะว่าต้องมีการเก็บเกี่ยวลำไยกันขึ้นมาการนำแรงงานจากกัมพูชาเข้ามาทำงานนะคะตามมาตรา หกสิบสี่ และการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวตามมติคณะรัฐมนตรีความหวังแล้วก็หนทางลดการสูญเสียของชาวสวนลำไยและภาคการส่งออกผลไม้ชายแดนจันทบุรีจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทำให้รายได้จากการส่งออกลำไยนั้นยังคงไหลเวียนเข้ามายังจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ของประเทศอย่างต่อเนื่องติดตามได้จากรายงานค่ะ
คนหวังเงินล้านหมดเลย เห็นเงินล้านทุกสวนแหละพอเจอฝนเยอะแรงงานไม่มีคือจบหมดอะชาวสวนร้องไห้ไหม พอลงบอกว่ารอคุณรอคุณรอแล้วเราทำอะไรเขาไม่ได้เพราะคาสัญญาอยู่ไงเก็บไปหน่อยเดียวเขาเราให้เขาก็ให้เราเก็บเองขายก้นสวนบ้างอะไรเงี้ย แล้วก้นสวนน่ะซื้อถูกๆอ่ะเราจะได้อะไรใช่ไหม
สิบกว่าปีบนเส้นทางของชาวสวนลำไย นี่คือครั้งแรกที่สมพรมองคุณทศ ต้องมานั่งคัดและกำปุกลำไยส่วนที่เหลือประมาณร้อยละสี่สิบ จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อส่งออกของโรงลำไย หลังทำสัญญาซื้อขายและรับเงินมัดจำมาลงทุนในการผลิต ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาล การเก็บเกี่ยวผลผลิตเองครั้งนี้ ดีกว่าปล่อยให้ลำไยเน่าเสียคาต้นอย่างไร้ค่า อย่างน้อยก็ยังพอได้ค่าเงินมาคืนทุนค่าปุ๋ย และยาที่ลงทุนไปบ้าง
ชาวสวนก็ต้องทำลำไยมีคุณภาพอะ ถ้าเราทำไม่ดีมันก็เนี่ยมันก็ต้องโดนเท เอออย่างเงี้ยบางที แต่บางทีมันก็อยู่ที่ลงอีกแหละ ใช่ไหมอยู่ที่ลงอีกเหมือนกันว่าลงอะ สั่งมายังไง ลงข่าวเบอร์อะไรเนี่ย แล้วก็มันก็อยู่ที่ราคาหรือการส่งออกอีกเหมือนกัน
กังวลใจมากเลยค่ะเพราะว่าลำไยก็จะเก็บอย่างเงี้ยเราก็โควิดอย่างเงี้ยแล้วก็แรงงานก็ไม่มีอะค่ะ กังวลใจมาก นอนไม่หลับเลย ก็อย่างวันนี้มีคนงานมาเก็บก็โล่งใจเลย โชคดีค่ะเพราะว่าลงเอาหวังซื้อแล้วเขาก็ราคาเดิมอย่างเงี้ย แล้วพอไม่มีคนงานเขาก็เอาให้เราหาคนงานมาก็ราคาเดิมปกติ มาเก็บแล้วก็เนี่ยได้ได้ได้ผลผลิต ตามปกติเนี่ยค่ะ ตามเป้าที่เราต้องการเนี่ยค่ะ
ความกังวลใจของบางอ่อนโตบัว ชาวสวนลำไยจันทบุรีคลายลงทันที เมื่อเห็นสายเก็บลำไยของล้งรวมแรงงานเกือบเจ็ดสิบชีวิต ปูพรมเก็บลำไยให้ทันห้วงเวลาเก็บเกี่ยวลำไยคุณภาพเพื่อการส่งออก ตามสัญญาซื้อขาย และสัญญาใจที่ค้าขายร่วมกันมานานนับสิบปี บนพื้นฐานของความเข้าใจ และช่วยเหลือซึ่งกันและกันในวิกฤตโควิด สิบเก้า พิษโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การบริหารจัดการแรงงานเก็บลำไยจันทบุรีต้องพร้อมปรับเปลี่ยนณหน้างานบนความขาดแคลนแรงงานที่ผูกโยงกับเงื่อนไขเวลาเก็บเกี่ยวฝนฟ้าและความเดือดร้อนของชาวสวนลำไย
คือแต่ก่อนเราจะเก็บลำไยเนี่ย สวนหนึ่งเนี่ย เราจะเข้ากันห้าหกคันสิบคันแล้วแต่สวนแต่ปีเนี้ยหนึ่งเลยมันต้องแยกออกคันละสวนละคันสองคันเก็บไม่ทันด้วยแล้วก็กลัวว่าลูกน้องเนี่ยถ้าคันไหนมีเชื้อก็จะลามไปหลายๆคันก็เลยใช้วิธีว่าการเก็บลำไยก็ให้กระจายกันมากที่สุดอ่าแล้วก็จะได้ทันต่อสวนเหมือนกัน การจัดการบริหารอันดับแรกเลยเนี่ย เราต้องทำความเข้าใจกับคนสวนก่อนมีการพูดคุยกันก่อนว่าปีนี้เรามีปัญหาอะไรปัญหาเรื่องแรงงานปัญหาเรื่องโควิดมันมีปัญหายังไงแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้งกันทำให้คนสวนเข้าใจว่าเออเราอาจจะมีเสียหายบ้างนะปีนี้เพราะว่าแรงงานมันไม่ทัน ก็ต้องมีการพูดคุย
มองไม่เพราะว่าศูนย์เยอะแบบว่าคนมีน้อยอย่างนี้ กูลำไยแตกของเจ้าของศูนย์ไงอย่างนี้ก็เราพยายามเก็บให้ ให้เร็วที่สุดเลยอ่ะ แบบว่าเราอย่าย้ายไปศูนย์อื่นอีก แบบว่าให้เจ้าของศูนย์ดีใจคือไงผมอยากให้พี่น้องทางทางกัมพูชามาเยอะแบบว่าช่วยเก็บแต่ทางเขายังไม่เปิดทางให้เขาไงโอ้อยากมาเยอะครับ
โควิด สิบเก้า บทพิสูจน์กลยุทธ์จัดการแรงงานหนุนเสริมสายพานการส่งออกลำไยไม่ให้แน่นิ่ง ภาพสะท้อนความยั่งยืนการผลิตลำไยคุณภาพในช่วงวิกฤต ทำให้รายได้จากการส่งออกลำไย ยังคงไหลเวียนเข้ามายังจังหวัดจันทบุรี ทีมข่าว NBT จันทบุรี รายงาน